สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บหมากสีดา เบิ่งแน่พู้นน่ะ มีแต่หน่วยตรงๆ
มาแม่ มาแม่
เก็บหมากสีดาบ่
มาเร็วเร็ว
เอา ว่าแม่นสิเก็บนี่
นี่พี่มาถ่ายนี่
<laughs>
นี่เจ้าเข้ามามุม นี่เข้ามานี่ มาใกล้ๆ นี่ แย่งใส่หมากหน่วยสีดา เออ เว้าเลยบัดนี้
อ้าว หมากสีดา ป๊าด มีแต่หน่วยตรงๆ อุ้ย เก็บหมากสีดาพี่น้อง เก็บหมากสีดา
เด้อ บักสีดา พื้นบ้านเด้ค่ะ
อันหมากสีดาพื้นบ้านเฮาบ่นี่ เนื้อสีชมพูแม่นบ่
บ่ เนื้อสีขาว แต่ว่าส้ม
เนื้อสีขาว
แซ่บค่ะ
เปรี้ยว ค่ะ เปรี้ยวหวาน
เกิดเองตามธรรมชาติเด้นี่ เห็นไหมคะ
เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน กินแก้หวัดก็ได้
หอมหอม
อ่ะ กินเบิ่งดู
ว่าละมันสุกโพดนี่ เนื้อจริงๆ มัน
อันนี้กรอบ อันนี้กรอบ เออ เนาะ
หวาน
เออ
ก็เลือก อย่าให้มันสุกหลายเด้อค่ะ สุกหลายมัน อันนี้หน่วยบ่คือกัน อันนี้สิแซ่บจังซี่
แต่ว่าเนื้อมันสิหน่อยกว่าเนาะ
แม่น อันนี้มัน
เนื้อมันบ่ค่อยหลาย แต่ว่ามันหวาน มันส้ม สามรส
แต่ว่าหวาน หวานหวาน
สามรส สามรส
นะ แซ่บ แซ่บอีหลี
พุ้น กำลังสิใหญ่
บ่ทันได้คักอันนั้น
ต้องให้มันคักกว่านี้เนาะ อุ้ย แต่ต้นมันคือแตกใหญ่แท้วะมึงเนี่ย
มันได้ปุ๋ยยา
โอ้ แต่มัน เอ้า ตัดถิ่มบ่ ตัดถิ่มเฮ็ดหยังแหม อู้ เสียดาย เสียดาย เอากินโชว์ กินโชว์ อู้ ขอบคุณนะคะ
แซ่บ